News Check Up ข่าวแรกค่ะมาเตือนภัยกันเลยจากทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ทางอย.เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่แนน
อืม
จะสังเกตได้เลยว่าใน Facebook เป็นช่องทางทำมาหากินที่ดีมาก
ค่ะ จริง
ขายอะไรต่อมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดบางทีเรารู้สึกว่าประหลาดประหลาดก็ยังมาขายกัน
อืม ค่ะ
ล่าสุดมีผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งค่ะตั้งชื่อโจ่งแจ้งเลยนะคะเป็นเพจ Facebook ที่ชื่อว่าสมุนไพรสลายไขมันของแท้จากกระทรวงสาธารณสุข
คุณพระแอบอ้างเลย
อ้าง ตั้งชื่อด้วยนะไม่ใช่ว่ามาอ้างในเนื้อหาข้างในตั้งชื่อเลยว่าของแท้จากกระทรวงสาธารณสุขค่ะแล้วก็มีค้นไปร้องเรียนคือผู้บริโภคเนี่ยคงมีคนส่วนหนึ่งแหละเชื่อแล้วซื้อไปปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาสงสัยว่าจะมีการลักลอบใส่สารลดความอ้วนลงไปในผลิตภัณฑ์ก็แจ้งไปที่กระทรวงสาธารณสุขค่ะทางเภสัชกรประพลอางตระกูลรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาในฐานะที่เป็นโฆษกของอย.ด้วยนะคะก็บอกว่าพอมีคนร้องเรียนมาก็ไปตรวจสอบเลยอยู่ที่อุบลค่ะ
<laughs> ค่ะ โอ ค่ะ อืม
ไปเจอผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อมาเมะ
มาเมะ
ปรากฏว่าโอ้โหเดี๋ยวดูกันที่บ้านมีไหมมาเมะ
ค่ะ
แบ่งบรรจุในขวดผลิตภัณฑ์และบรรจุหีบห่อเรียบร้อยบางส่วนใส่กล่องแพ็คเรียบร้อยค่ะเตรียมจะส่งแล้วนะคะซึ่งปรากฏว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวไม่ได้ขออนุญาตจากอย.แล้วก็มีการแสดงฉลากไม่ถูกต้องอันนี้ถือว่าฝ่าฝืนพระราชบัญญัติอาหารพุทธศักราช
<laughs> อืม
2522 แถมยังไปแอบอ้างใช้ชื่อกระทรวงสาธารณสุขอีกอันนี้ก็เข้าข่ายเป็นการโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงนะคะทางกระทรวงก็เลยบอกว่าอย่าตกเป็นเหยื่อเด็ดขาด
ค่ะ
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขไม่เคยอนุญาตหรือรับรองสรรพคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารว่าสามารถบำบัดบรรเทารักษาอาการของโรคได้โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อ้างว่าลดน้ำหนักได้ผล
อืม
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ได้รับอนุญาตจากอย.จะเป็นการรับรองในคุณภาพมาตรฐานว่าปลอดภัยเท่านั้นนะคะแล้วผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้รับประทานโดยตรงนอกเหนือไปจากการทานอาหารหลักตามปกติจุดมุ่งหมายคือให้คนที่มีสุขภาพปกติทั่วไปทานไม่ใช่ผู้ป่วยอย่างอันนี้เขาแอบอ้างบอกว่าสลายไขมันของแท้จากกระทรวงสาธารณสุขไม่มีแน่นอนนะคะซึ่งทางกระทรวงบอกว่าถ้าอยากจะลดน้ำหนักคุมน้ำหนักก็ดู Time for Health สิไม่ใช่
นี่
ก็คือทานอย่างที่เราย้ำกันค่ะทานอาหารให้ครบ5หมู่แล้วก็เลือกทานแต่ละหมู่ให้เพียงพอออกกำลังกายคือ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
balance แต่ละมื้อให้ดีแค่นั้นเองเดี๋ยวก็สุขภาพดีน้ำหนักลดแล้วนะคะ
ใช่ คือหลงเชื่อหมอผีทางอินเทอร์เน็ตนี่ไม่ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวมันเยอะมากพี่เนแล้วโจงครึ้มอ่ะ
แล้วมันตรวจสอบลำบากใช่
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าไม่มั่นใจลองตรวจสอบกับทางอย.ก่อนที่จะซื้อนะคะ
ค่ะ ใช่นั่นก็เป็นเรื่องของแบบผลิตภัณฑ์ที่จะเอามาลดความอ้วนที่เขาอวดอ้างนะคะแต่วันนี้เรามีอีกหนึ่งข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องของการเสริมความงาม
ใช่ ค่ะ
ก็จะเห็นเหมือนกันว่ามีเยอะแยะมากมาย
ใช่สถาบันไหนไหนไหนเต็มไปหมด
ถูกเดินไปตามคลินิกไหนหรือไม่บางทีเข้าเว็บไซต์หรือ Facebook ก็เจอนะคะ
ทำไมเขากล้าก็ไม่รู้เนอะ
นั่นน่ะสิคะ
รู้สึกไหมว่าแบบก็โฆษณากันแบบไม่อายอ่ะ
คนโฆษณาไม่เท่าไหร่คนกล้าไปทำเนี่ยสิ
ค่ะ
กล้าได้ยังไง
ก็เอาไปเราก็รู้สึกว่าโอ้โหโฆษณาขนาดนี้คนเห็นเยอะขนาดนี้ต้องใช่แล้วล่ะใช่ไหมคะ
นี่ไงคะวันนี้ก็เลยมีข่าวนะคะว่าปัจจุบันนี้ค่ะเกิดความเสียหายจากการเสริมความงามมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะซึ่งทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ออกมาเตือนข้อมูลแล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะทางสื่อต่างๆที่เราได้เห็นกันนะคะล่าสุดค่ะทางท่านนายแพทย์จักรพงษ์ชุนหเสวีคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาใช้บริการเสริมความงามสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก็ออกมาบอกว่าตั้งแต่วันที่1มกราคมจนถึง19ตุลาคมของปีนี้เนี่ยนะมีผู้บริโภคร้องเรียนกรณีได้รับความเสียหายจากการใช้บริการสถานเสริมความงามแล้วก็ศัลยกรรมความงามมากถึง355ราย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นี่เฉพาะคนที่ไปร้องเรียนนะ
โอ้โหแล้วคนอื่นที่ยังไม่ได้ไปร้องเรียนอีกอ่ะ
เขาบอกว่าเพิ่มขึ้นจากปี 2557 นะคะปีที่แล้วเนี่ยมีแค่
ค่ะ
158 รายเท่านั้นเองนะคะพอเอาข้อมูลมาวิเคราะห์พบว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นมาจากอะไรคือมาจากคลินิกศัลยกรรมเสริมความงามทั้งสิ้น
อืม ค่ะ
81 รายค่ะประเด็นที่ร้องเรียนเยอะมากจมูกเบี้ยวเอียงอักเสบรูจมูกไม่เท่ากัน
อืม อ๋อ เฮ้ย
<laughs> ทำได้ยังไง
ทำรูจมูกด้วยเหรอ
ยุ
หรือว่าจังหวะยกขึ้นแล้วมันทำให้รูเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ใช่ ประมาณนั้นนะคะจมูกยุบซิลิโคนไม่ได้มาตรฐานทำตาสองชั้นผิดรูปหนังตาปิดทำเต้านมไม่ได้ขนาดตามสัญญาเต้านมเอียงไม่เป็นธรรมชาติอักเสบมีปัญหาการดูดไขมันเหล่านี้เป็นต้น
ค่ะ ตายแล้ ว
ส่วนปัญหาข้อที่2กลุ่มที่2ก็คือสถานบริการเสริมความงามที่เป็นคลินิกและสปานะคะแล้วก็ไม่ใช่คลินิกศัลยกรรมอันนี้433 รายประเด็นร้องเรียนก็คือเกิดอาการผื่นแพ้แดงผิวไหม้ผิวหนังอักเสบเป็นฝ้ากระเพิ่มขึ้นหลังจากไปยิงเลเซอร์แล้วก็พบว่าพนักงานให้บริการเนี่ยไม่ชำนาญไม่มีแพทย์หรือแพทย์เฉพาะทางอยู่ประจำที่สถานบริการนั้น
ค่ะ อือหือ อืม ใช่
หรือบางทีแพทย์มาให้คำปรึกษาสัปดาห์ละ1วันเท่านั้นเอง
เขาบอกเดี๋ยวนี้มันมีอย่างนี้พี่แนนสมมติเราไปหาใช่ป่ะคะครั้งแรกเจอหมอสมมติจะฉีดโบท็อกครั้งที่สองผู้ช่วยบอกว่าเขาฉีดได้เดี๋ยวเขาจัดการให้แล้วก็ฉีดให้แล้วก็อาจจะคิดราคาที่ถูกกว่า
ค่ะ ค่ะ อ้าว
แต่เขาไม่ใช่แพทย์ไง
ไม่ได้นะน่ากลัวมากๆเลยนะคะทั้งหมดนี้ค่ะทางสคบก็ได้ไปตักเตือนแล้วก็ให้แก้ไขปรับปรุงเรียบร้อยทีนี้เราว่าทางที่ดีนะคุณผู้ชมเราควรจะหาข้อมูลสำหรับตัวเองว่า
เออ ค่ะ ถูกถูก
สถานประกอบการนั้นหรือว่าแพทย์ที่ให้บริการเรานั้นเนี่ยเขามีความน่าเชื่อถือหรือว่า
อ่าเราจะรู้ได้ไงอะคะ
มีวิธีค่ะทางนี้เขาบอกเลยว่าเราสามารถจะไปเช็คดูว่าแพทย์นั้นเนี่ยมีใบประกอบโรคศิลป์ไหมหรือว่าได้รับการรับรองจากแพทยสภาหรือเปล่าเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ค่ะ
อืม
tmc.or.th
อืม
แล้วก็ /check เช็คภาษาไทยก็คือเช็คเนาะ
ค่ะ
<laughs>
<laughs> อ่ะเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ค่ะ
check _md ไปเช็คดูว่าคุณหมอคนนั้นชื่อนามสกุลอันนั้นนี่เป็นืหมอจริงหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวนี้หมอกระเป๋าหิ้วนี่เยอะมาก
อ ม ใช่เอาจริงๆนะถ้าไม่ชัวร์นะคะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปทำดีกว่าหลายครั้งแล้วที่เราเห็นข่าวจำข่าวพริตตี้สาวได้ป่ะพี่แม่ที่หน้าอกเป๊ะอะ
ค่ะ
เสียถูกเพราะว่าเป็นหมอกระเป๋าแต่สุดท้ายต้องเสียเงินรักษาตัวเองเกือบ400,000
ค่ะ
บาท
ใช
ไม่คุ้มกันเลยสู้ไปหาที่ที่มันเชื่อถือได้และอาจจะแพงกว่าหน่อยนึง
่ ค่ะ
ดีกว่านะคะอ่ะเรื่องสุดท้ายค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่สมัยนี้ที่อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรรักและทนุถนอมลูกมากป่วยนิดนึงกินยาเลย
ค่ะ อืม
จะได้หายเร็วๆนะคะซึ่งเป็นวิธีที่จริงๆแล้วแม้กระทั่งผู้ใหญ่ก็ไม่ควรที่จะเป็นแบบนั้น
ค่ะ
การให้ลูกกินยา3เวลาเนี่ยคุณหมอก็เลยบอกว่าเปลี่ยนได้แล้วกับพฤติกรรมแบบนี้นะคะศาสตราจารย์แพทย์หญิงวารุณีพันธ์พานิชวานเดอพิษนะคะท่านเป็นกุมารแพทย์สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีบอกว่าพอลูกเจ็บป่วยเนี่ยพ่อแม่ก็มักจะให้ทานยาปฏิชีวนะ
อืม
หรือว่ายาต้านเชื้อแบคทีเรียถือเป็นการใช้ยาไม่สมเหตุสมผลเพราะเกือบ 100% ของอาการป่วยของลูกส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อไวรัสก็เหมือนผู้ใหญ่ที่เราย้ำกันว่าปกติเชื้อไวรัสเนี่ยปล่อยไปเดี๋ยวมันหายเองเพียงแต่ว่าต้องดูแลร่างกายให้ดีๆเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากร่างกายมนุษย์เนี่ยจะมีแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอยู่ตามอวัยวะต่างๆถือว่าเป็นเจ้าถิ่นก็เป็นเรื่องยากที่จะปล่อยให้เชื้อแบคทีเรียอื่นๆเข้ามาแย่งพื้นที่โอกาสที่เชื้อแบคทีเรียจะแทรกซ้อนมีแค่1 ใน 4,000 เท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นช่วง 2-3 วันแรกที่ลูกป่วยคุณหมอบอกว่าอยากจะให้พ่อแม่เนี่ยให้ยารักษาลูกตามอาการก่อนไม่ใช่ว่าเช้ากลางวันเย็นคือเป็นตอนไหนค่อยให้ทานตอนนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าลูกมีอาการซึมนอนไม่ได้อันนี้อาจจะเริ่มเกิดจากเชื้อแบคทีเรียแล้วเพราะว่ารุนแรงกว่าแต่ก็ไม่อยากจะให้ไปฟันธงพูดง่ายๆว่าถ้าอาการเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะพบแพทย์อืม
พบแพทย์ถูกพบแพทย์ดีที่สุดเพื่อที่จะวินิจฉัยนะคะคุณหมอบอกว่าการให้ยารักษาลูกตามอาการเนี่ยบางทีพ่อแม่ผู้ปกครองจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ผลก็กินไปเหอะเช้ากลางวันเย็นอะไรแบบนี้นะคะ
อืมอืม
คุณหมอบอกว่าที่มันรู้สึกเหมือนมันไม่ค่อยได้ผลเนี่ยเป็นเพราะว่าการรักษาตามอาการเช่นแก้ไอลดน้ำมูกแก้หอบยามันออกฤทธิ์เร็วแล้วก็หมดฤทธิ์เร็วมันก็เลยควรที่จะให้ยาตอนที่มีอาการไม่ใช่ให้กวาดไปหมดซึ่งส่วนใหญ่อาการของลูกมักจะเป็นช่วงกลางคืนลองสังเกตดูนะคะเนื่องจากว่าช่วงเช้าร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนออกมาช่วยให้ไข้ลดลงแล้วก็ยับยั้งภาวะอักเสบต่างๆแต่ฮอร์โมนจะเริ่มหมดในเวลากลางคืนลูกก็เลยมักจะป่วยในช่วงนี้แต่ว่าพ่อแม่เนี่ยไม่ได้ดูไง
ค่ะ อืมอืม
กินไปเถอะเช้ากลางวันเย็นหมดนะคะแล้วอาการของลูกก็เลย ไม่ดีขึ้นสักทีหนึ่งก็ควรที่จะให้ตามอาการคุณหมอบอกว่าเนี่ยมันเป็นความเข้าใจที่ผิดตอนนี้กำลังจัดทำคู่มือที่การเขาเรียกว่าเป็นการใช้ยาที่ถูกต้องแล้วแจกตามโรงพยาบาลต่างๆอยู่เวลาคุณพ่อคุณแม่ไปโรงพยาบาลลองไปสอบถามดูซิว่ามีคู่มือการใช้ยาไหมหรือที่แน่ๆเลยคือไปหากุมารแพทย์ดีที่สุด
ค่ะ อืม ใช่ก็อย่างที่พลอยบอกค่ะเรียกได้ว่าลูกป่วยเมื่อไหร่พบแพทย์ดีกว่าแล้วให้น้องทานยาตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดเท่านี้เอง
ค่ะ ใช่คือใกล้หมอไว้ดีกว่าอย่าเป็นหมอเองเลยเนาะ
ใช่ <laughs> นะคะอุ้ยคุณหมอเขาเรียนมาหลายปี
ถู
ให้ความสามารถเขาใช้งานเถอะ
กอย่าไปคิดว่าตัวเองเนี่ยจ่ายยาได้เอากินข้าวกินยาแก้ไข้ลดน้ำมูกไปอย่าเลย
ค่ะ อืม แล้วเดี๋ยวนี้เชื้อมันดื้อเนอะแต่ละตัวแต่ละอย่างเนาะอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ